18 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti? Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti?
สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิปานจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กาตเมหิทัสหากาเรหิทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะสตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชา อานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียานาอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอเวลาอัพยาปชา อเวลา อัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสาวะ สัพเพอุตรายะทิสายะ วินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากเรหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวเชตวะอปีลานายะอุปาคตังวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทานินะวิเหสังวเชตวาอวิเหสยะสเพสตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุก ขิตตาติอิเมหิอัฏหากเรหิสเพสตาเมตา ยาติเมตานังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปทาปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาพรหมวิหารภาวนา นิธิตา เทวตาอุย19 เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขาภยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเจเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจเทนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ